เล่นใหญ่
เล่นใหญ่เล่นใหญ่ไว้ก่อน งานไกลเล่นใหญ่ค่ะ
ถิ่นของดีที่เอิ้นว่าศรีสะเกษยังคงเป็นเขตละเมืองดอกลำดวนสวยขเมรลาวเยอเฮามีแต่คำว่ามวน มีแต่คำว่ามวน ด้วยใจเบิ่ง แย
โอเคแล้วถ่ายรูปจ้ะ
ทางมาพูดเนาะแบ้น้อยเอ้ย เฮ็ดหยังกะคือเนาะ คือพอเพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดหยังกะคือคือเสียนนท์ว่า
หนึ่งสองสาม
เพิ่นกำลังเก่งขึ้น เพิ่นกำลังเก่งขึ้น ประสบการณ์ชั่วโมงบิน
เห็นจังสีเพิ่นสะออนลูกสาว
พนมมือหน่อยแล้วพนมมือโอเคสวยงาม
พนมเฮ็ดไปดีๆลูกอสม
สม
สวยโอเคเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวถ่ายภาพรวมเอ้ยเดี๋ยวถ่ายรวมนะครับ ที่เดิมบอสโจไม่เข้าแล้ว อุ๋งอิ๋งเข้า
พยาบาลคือว่าเขา
เดี๋ยวแต่เพิ่นสิเอิ้นใส่เด้
ครับนี่
พยาบาลหมู่สี่เพิ่นว่า
ยังก็แพ้พยาบาลเพิ่น
ผมไม่ได้เขา
บ่
ซอยสังวันขึ้นนะครับ
เดี๋ยวหมดไปเดี๋ยว
เสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
เ
ลูกสาวหยอกพอ
พูดเอาเพิ่น
รับราชการนะ
อยู่ไสล่ะอยู่ออดอยู่ไหนอ่ะ
บอสไม่เข้านะ
หมดแล้วเนาะ
เกี่ยวข้องถ่ายรูปถ่ายรูป
พนมมือไหว
สวย
ใจบ่
วัดเข้าไปแล้ว
มีอะไรเอา พนมมือไหวหัวใจพี่น้องบ้านเฮา
เอาไหม
บูรพูน้ำโจยมนี่เขาบังไหน
เข้าตอนที่น้องเขา ร้องเกิดร้องอะไรนะเขาเรียกว่าร้องอะไรนะร้องไทย
เอาเอาไหนบอกว่าคุยกันบอกว่าผมเห็นหนุ่มโจหล่อมาก ผมเห็นหนุ่มผมหลับตาแล้วผมเห็นหนุ่มโจหล่อมากยืนถ่ายคนเดียวอยู่ไหนอ่ะ
หมดแล้วก็หมดแล้วค่ะเขาจะปิดกองแล้ว
เสร็จแล้วค่ะพ่อ
เดี๋ยวบอสโจอันนี้ปิดกองแล้วเอาด้วยไหมพนมมือไหว
เอา
โอเค
พนมมือไหวมันก็เป็นผู้นำทีมงานขอบคุณ
ได้ได้ได้ครับ
ด้วย เอาได้
บอกจังว่านี่
สำคัญคือยังไงก็คุ้มค่าแป้งกูได้
อ่ะบอสเต็มตัว
บ่มีรูปเดียวเลย
เว้ยสิมาออกเอาสามพี่นี่นะนพนมมืออยู่นานเนี่ยสามพี่เนี่ย
พ่อคนจิตตัดออกความค่ะอันสามดีตัดออกเดี๋ยวมาดูไลน์
สามพี่ตัดออกเล็กพี่เดียวปะเนี่ย
เจ้าจำเมียนอกสมรสได้บ่ข่อยคือเรียนมันจะใช้ภูมิบุญฉากโตสำคัญหลายสำคัญหลาย
เออ
เป็นในเงา
เห็นแต่เงาข่อยเรียนมาจากชัยภูมิ สองร้อยกิโล
เพลงหยังกับเสีย
เมียนอกสมรสเมีย เล่นงานข่อยเนาะฉากเจ้านี่สำคัญอีหลี
เออ
มาเฝ้ามาเจ้า
ตีรถมาจากชัยภูมิเลย
โตเส้นเมียน
อืมมาแล้วเข่าเต็มเต็ม
เหยียบร้อยสี่ร้อยห้ากับว่าภาษา เห็นแต่เงาสามวิ
<laughs>
ถ่ายแบบไม่มี
เดี๋ยวได้พี่น้องเดี๋ยวผมถ่ายถอย
สวยๆแล้วบ่สวยข่อยปรับเพื่อเจ้านะ
มาทำกันเป็นนั่นโชว์แต่ใช้กล้องแคนนอนแต่กล้องนี้จะชัดและคมกว่า
เขตละเมืองดอกลำดวนสวยพระเมลาวเยอเฮามีแต่คำว่ามวน
เป็นกล้องผมเองครับกล้องที่เรา
มีแต่คำ
อย่าเพิ่งปิดนะ
แสนกว่าบาทที่เคยซื้อเคยมีอ่ะ
ต่อไปก่อนนะต่อไป
ด้วยใจเบิ่ง
แล้วมีคนเอาไปจำนำ
ต่อไปก่อนลำไปก่อน
ก็เลย
ลำไปก่อนลำไปก่อนลำไปก่อน
ก่อนรับไปแรกก่อนไปแรกก่อน ลามไป
คัดโอเค
ลามไป
เอาขอเต็มๆครับ
เดี๋ยวพี่น้องผมย่างหลบมาทางพี่กันเด้อพี่ อันนี้เจร้อยล้านเด้อพี่น้อง เจบี <laughs> คือว่าแต่ละมือนี่ที่ สามสิบอัพ <laughs> วัดสักกำแพงใหญ่พี่น้องขอบคุณสถานที่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ไม่ได้ทำปากร้องไปด้วยไหมนี่ ขับร้องไม่ได้นะ
ที่ถือเครื่องบินได้ลูก <laughs> ครับพูดผู้บ่าว <laughs> ผมต้องบอกพี่น้องไว้เลยเด้อพี่น้องว่า เพียงนี้เนาะ แค่ได้เบิ่งซ้ำนี่พี่น้องกะ กะเหนือคำบรรยายแล้วผมว่าสวยงามเบิดเทิง สถานที่เนื้อร้องทำนอง อ่าแล้วก็โตศิลปินเอง ซึ่งศิลปินที่ เอ่อมาร่วมซิงเกิลนี้พี่น้อง ถ้านอกจากบอสโจเนาะ ทั้งหมดคือลูกหลานอ่าชาวศรีสะเกษพี่น้อง สมกับซิงเกิลศรีสะเกษเพชรบ้านแพงอีหลี ยิ่งใหญ่อลังการพี่น้อง ครับผมกลับแล้วบ่พ่อ ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวสิไปหาเด้อพ่อเด้อ <coughs> ครับผม คุณพ่อสร้างพี่น้อง แต่ก่อนศรีสะเกษสร้างบ้านมาได้บ่ล่ะหนู พี่น้องแอดมินข่อยกำลังสิโดดขวมน้ำมา จวกลมนะแม่นั่น ครับผม ลงให้พ่อนำแหน่เด้อ เครียดเด้อ
โอเคนักแสดงพร้อมเอามือลงก่อนนะพร้อม
ถ่ายเอาเลย
กล้อง speed สามสอง
ปล่อยก็ได้นะ ปล่อยไปก็ได้
พี่ออสน่าจะเป็นมุมใหม่นะไอ้มุมนี้มันใช้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ่ามุมตรงนี้มันจะสวยครับเพราะมันสามารถ
โอเคโอเค อ่ะ
แล้วก็แสงมันมาทางนี้
ต้องมองโดนไหม พี่ออสต้องมองโดนไหมคะ
พี่น้องสถานที่เพิ่นโอ้ย ผู้ใดอยากมาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อที่ศรีสะเกษนอกจากมาบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วแวะเข้ามาพี่น้องอยู่ทางอุทุมพรพิสัย อ่าวัดสระกำแพงใหญ่พี่น้องสถานที่โบราณโอ้ คือว่า สุดยอดอีหลี นี่ถือว่าเป็นโบราณสถานพี่น้อง อารยธรรมของคนอีสานเฮา เที่ยงนี้ผมว่าสวยงาม
ถอยถอยหลังนะครับถอยหลัง ถอยหลังพยายามให้ชิดที่สุดเลย
ผู้กำกับ คุณปิยเลิศประเสริฐศรี
พยายามชิดข้างหลังเลยนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส พนม
ให้สุขีมันเสมอมันเมื่อเก่าเงินทองหลัง ความเศร้าห่างหาย ให้หักสาวน้อยผู้ปอดอ้อยอ้อยหรืออ้อยก็ไม่มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ
ถอยหลังนะครับถอยหลัง ถอยหลังพยายามให้ชิดที่สุดเลย พยายามชิดข้างหลังให้สุดเลยครับพยายามชิดข้างหลังเลยนะครับ อ่าใช่ใช่ ดูช่องไฟด้วย
แบมออกหน่อยนึงแบมออกนิดนึงแบมออกนิดนึงแบมบอมไม่ต้องออก นี่อ่ะพอบอมออกมานิดเดียวบอมออกมานิดเดียว
โอเค สวย
ผมมาเต้นน้องข่อยไปแล้วนี่
อันเนี้ย ดำเอานิดนึงนิดเดียว อ่าฟิล์มขยับตามนิดเดียว โอเค เอากล้อง speed สามสองหนึ่ง
ให้สุขีมันเสมอมันเมื่อเก่าเงินทองหลังเขาความเศร้าห่างหา ให้ฮักสาวน้อยผู้พอต้อยคอยคืออ้อยขอไว้มาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ เมื่อหน้ามาใหม่ใจฮักคือเก่ามาฟังลำเพลินแล้วสะเวินหัวใจ มันแย่กันไป
ครับโอเคครับ